ครับสวัสดีนะครับอยู่กับช่องใน MB26TH อีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ เราจะไปรับรถนะ รถเก๋งนะ ไปซ่อมนะ ฝาหม้อน้ำมันไม่ดีหรืออะไรไม่รู้อะความเร็วมันฮีทไง มันฮีทปุ๊บแล้วมาตอนนั้นมันเหมือนมันคล้ายๆว่ามันลามนะแล้วก็ไปให้เขาทำ ก็เลยแบบ วันนี้ก็เป็นวันที่4แล้ว
หมวกวะ
อ้าวจะรู้ไหมเนี่ย
ออกฝั่งโน้น
กลับไปเอาหมวกกันน็อกก่อนไหมล่ะ
ไม่ต้องออกมือ
เดี๋ยว พาอาผมไปเอารถเก๋งนะ ไปส่งที่อู่ ที่อะไรวะมหาราช แต่ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะไปดูก่อน แต่เห็นช่างเขาบอกว่าเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ก็คืออยากให้เขา ลองขี่แล้วเช็คให้แน่ใจว่ามันเป็นแค่จุดเดียวใช่ไหม จะได้ไม่ต้องไปซ่อมหลายๆรอบไง เลยแยกวัดลุงไปหน่อยหนึ่งใช่ไหม
เออ แล้วก็ลงคอสะพาน
ก็ แถบขวามือใช่ไหม
เออแต่ไม่ต้องข้ามถนนเลยเราลงซ้ายมือลอดใต้สะพาน
เหมือนลอดใต้สะพานได้เหรอ
มี ทำไม่นานหรอกมีเหรอ แล้วก็วิ่งไว้หน่อยบ้านมันอยู่กลางทุ่ง
กลางทุ่ง เดี๋ยวถึงไอ้แถวใกล้ๆไอ้นี่เลยวัดลุงไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยชะลอดู ก็คือเลยแยกวัดลุงไปว่าจะเจอสะพานใช่ไหมแล้วก็ลอดใต้สะพาน
เออสะพานแรก
สะพานเตี้ยไปเนี่ย
โอ้ยจะผ่าน
หัวโคกเหรอ
เออเกือบร่วง
เดี๋ยวบอกว่าสะพานเหมือนไอ้ตรงหน้าหมอเจิดป่ะ
เออแต่กว้างกว่า
ออกกว้างกว่า
ก็เขาใช้ที่ทางนู้นหน่อย
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes.
คลิปนี้ อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากครับ
Call me aggressive with my flow.
ใช้สมาธิในการ
Call me offensive even though yo, I ain't gonna lie, life's tough.
ขี่รถอยู่เลย
Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up.
โค้งเข้า สู่มหาราชนะครับท่าเรือลพบุรี
Still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left.
2,000 years later.
ไหนวะสะพาน
ลงถนนไปก็ได้
อ้าว โอ้
เนี่ยตรงป้ายสีฟ้าน่ะ
ร้านมอโต้โอเคอะไรก็ไม่รู้ ขอโทษครับ โทษครับ
หน้ามีการมันขาวอ่ะเลี้ยวขวา
ไหนนี่เหรอ อ๋อนี่ เสร็จยัง โอเค แล้วก็ส่งเสร็จแล้ว มาเอารถเก๋งฮะรถเก๋งไปทำกลับทางไหนวะนี่ไงเลี้ยวตรงนี้นี่เอง จำได้แล้วก็ เดี๋ยวนี้ ถ้ากลับไม่ถูกแล้วงานเข้าเลย <laughs> หลงแม่งอยู่ในซอยนี่เด้อ แล้วก็เลี้ยวทางนี้ โอ้ยกระลุกอึ๊บ บอกมาแต่ละที่ในป่าในดงอย่างนั้นเลย โอ้โห โอ้โห บอกเลยไม่มีคนซ้อนอย่างผิวอ่ะรถอ่ะ หนักคนซ้อนด้วยว่ะ <laughs> อย่างนี้ต้องใส่ประตูบนแล้วเนี่ยแม่แค่ซ้อน <laughs> แหมเดี๋ยวทางโล่งๆเลยจะลองแซดสักหน่อยดิโหไม่ได้ออกทางไกลๆคนเดียวมาตั้งนานแล้วเนี่ย เซียนเขาเรียกว่าเซียน แต่ดูสภาพน่าจะหาถนนโล่งยาก เดี๋ยววันนี้ทำท่าเหมือนฝนจะตกนะ อากาศแม่งโคตรร้อนอ่ะร้อนจะจัดเลย แต่มันจะมาตกไม่ได้แล้ว <laughs> กำลังซักผ้าอยู่ ต้องรอตากอีก ตกแล้วงานเข้าไม่มีเสื้อผ้าใส่งานเข้า สุดจัดประหลัดบอกอ้าว โอ้แทบบินอะ แทบบินนะครับน้องๆโอ้โห มันแรงจริงๆ แทบบินนะครับน้องๆ โอ้โห แทบต้องหากระสบัดมาใส่เลยครับน้องๆ โอ้โหแล้วพูดถึงไม่ได้ขับรถเร็วมานานๆเนี่ยแบบมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชินนะแม่งขึ้น102 103นี่ก็แบบกูต้องผ่อนแล้วกูไม่ไหวแล้ว เอ๊ะไฟเขียวแล้วด้วย ตรงนี้ลื่นนะ ทำเป็นเล่นไปลื่นนะ และยางรถเรามันไม่ค่อยเกาะพื้นด้วยมันยางมันเหมือนคล้ายๆว่ามันหมดอายุแล้วมัน ยางมันตายแล้วอะ ความจริงมันน่าจะแบบเปลี่ยนตั้งแต่ตอนออกศูนย์แล้วไงแต่ยังไม่มีตังค์ <laughs> ใช้ไปก่อน แต่ก็เราก็ยังขับเบาๆไงไม่ได้ว่าขับเร็วอะไรขนาดนั้นเนี่ย เรารู้ไงว่ายางเราเสื่อมแล้วอะ แต่ก็ นะ ยังไม่มีตังค์ยังไม่มีงบนะมีงบเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนอยู่ และอีกอย่างยางมันไม่นี่ไงมันไม่หมดดอกก็จริงแต่มันหมดอายุไง ข้อนี้ก็ควรระมัดระวังกันด้วยนะ ขี่รถพวกนี้ เราต้องเช็คให้ดี ถึงจะมีดอกยางแต่ยางหมดอายุยางมันตายไงมันก็ไม่เกาะถนนนะมันอันตรายเหมือนกัน ขี่ก็ขี่ได้แต่ก็จริงๆก็ ผมก็ยังขี่อยู่นะไอ้ยางมัน น่าหมดอายุแล้ว เพราะว่ารถมันออกตั้งแต่ปีอะไรปี17มั้ยแล้วผมมาจด20มั้ง ผมมาจด20แล้วคิดดูว่ายางมันต้องกี่ปีอ่ะ2 ปี2 ปี3 ปี นะโอ้ยชุบ โอ้เอ็มโซลัส โอ้โหแม่งแตะหน่อยเดียวขึ้นแตะหน่อยเดียวขึ้นครับน้องๆดูสิครับน้องๆ โอ้โห แต่Z900เป็นเกียร์ชิดนะ มันแบบ เร่งปู๊ดเลยคือรอบมันมาไวมากเอาง่ายๆแต่มันก็ไม่ไวเท่า MT-07 มั้ง เอ้ย MT-09 มันจะไม่ไวขนาดนั้น MT-09 น่าจะไวกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ Z900 นี่ก็ขึ้นไวเหมือนกันนะ ไวมากเลยอะ บิดเป็นแซดบิดเป็นแซดอะ สุดๆไปเลย ขอคลิปนี้130บวกกันไปเลย <laughs> โอ้โห บอกแค่นี้ก็น่าตึงแล้วอ่ะ เราขี่เราก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่ใช่ว่าสักตะขี่แล้วเฮ้าเลย <laughs> ง่วงนอนแล้วไปขายของเช้ามาครับเพิ่งจะกลับมาเมื่อสักแป๊บหนึ่งแล้ว ก็ไปส่งอาไปเอารถเก๋งครับรถเก๋งไป มันเสียเอาไปทำอะ โอ้ยกลับมานอนดีกว่า โอเค คลิปนี้อะไรไม่มีอะไรมากครับนี่ เป็นไง เอฟซูรัสสีแดงสดใส วัยรุ่นชอบ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะจ๊ะกับผม MB26TH ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้าโคตร ร้อนแล้วก็ง่วงด้วย บ๊ายบายทุกคน